ส่วนอาการของผู้ว่าสมุทรสาครผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีค่ะก็เรียกว่าเป็นสัญญาณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาก็บอกว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะถ้าไม่มีไข้หรือว่าการติดเชื้ออื่นเพิ่มเติมก็จะมีการลดยาในกลุ่มยาปฏิชีวนะคาดว่าในอีกวันสองวันก็จะหยุดให้ยานะคะกลุ่มยาลดการอักเสบในปอดกับยาลดการสร้างพังผืดในปอดแล้วก็เริ่มถอยยาในกลุ่มที่ทำให้ผู้ว่ามีอาการหลับคือยาคลายกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะเอ่อเมื่อวานนี้จากการที่วันก่อนที่ภรรยาท่านมาเยี่ยมแล้วก็ได้บอกเล่าสถานการณ์ในจังหวัดสมุทรสาครก็พบว่าท่านมีชีพจรที่เร็วขึ้นถือเป็นการตอบสนองทางร่างกายที่แปลว่าท่านเนี่ยรู้ตัวแล้วก็สามารถที่จะรับรู้เรื่องการสื่อสารได้
ครับ ครับ
นะคะ
มีข้อมูล นิดหนึ่งนะครับเติมให้เป็นสีสันนะว่าใครจะรู้นะครับว่า ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยท่านเป็นนักดนตรีมาก่อนออกเทปด้วยนะคุณทิยา
อ๋อค่ะ
น่านี่นะครับมีอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจาก ไทย พี บี เอสออนไลน์นะครับเขาไปสัมภาษณ์
ค่ะ
เจ้าของช่อง YouTube ชื่อว่าต้นลาดพร้าวเรโทรนะครับหรือว่าคุณต้นลาดพร้าวเนี่ยนะครับนักสะสมเพลงเก่าเกี่ยวกับความดังของวงกอไผ่ในอดีตคือท่านเคยมีวงดนตรี
อืม
ชื่อว่าวงกอไผ่
อืมค่ะค่ะ
เล่นในตำแหน่งกีตาร์นี่ออกเทปด้วยแล้วเพลงเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
จากข้อมูลที่คุณต้นลาดพร้าวให้ไว้เนี่ยนะครับวงกอไผ่เนี่ยออกอัลบั้ม ชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชื่อว่ามีชื่ออัลบั้มว่าสาวพาณิชย์นะซึ่งเพลงสาวพาณิชย์เนี่ยตอนนั้นก็คุณเกิดยังปีสองหนึ่งเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหมอ่าไปหาฟังได้นะใน
<laughs>
YouTube มีอยู่นะเป็นเพลงที่ดังมากตอนนั้นนะคือประมาณว่า
ค่ะ
พวกเด็กช่างกลเด็กเทคนิคเนี่ยก็จะร้องไปจีบสาวพาณิชย์กันอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าท่านผู้ว่าเล่นตำแหน่งมือกีตาร์
อ๋อ เออเออ อ๋อ
อ่าก่อนก่อนที่จะมารับราชการเนี่ยนะ
โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ
อ่าเป็นวงดนตรีโฟกซองคือยุคนั้นเนี่ยเขานิยมวงโฟกซองกันโฟกซองคือวงที่มีกีตาร์โปร่งสองสามตัวก็เล่นกันได้แล้วนะ
อืมอืมอืม อืม ค่ะค่ะ
อ่านี่ก็เห็นว่าท่านก็เป็นคนมีอารมณ์สุนทรีมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มๆเลยนะครับเป็นศิลปินด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่พอมาเป็นผู้ว่าท่านก็ทุ่มเท
ทำงานเต็มที่เลยนะครับ
มากๆเลยส่งกำลังใจให้กับผู้ว่านะคะและก็ครอบครัวด้วยนะคะ